พีทีจี เอ็นเนอยี ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกับบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย.จากความร่วมมือในครั้งนี้ บสย.และ พีทีจี เอ็นเนอยี มุ่งสร้างผู้ประกอบการใหม่ ผ่านการลงทุนในรูปแบบแฟรนไชส์และต่อยอดธุรกิจให้กับผู้ประกอบการ SME ทั่วไป โดยจะเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ที่ต้องการเงินลงทุนเริ่มต้นธุรกิจผ่านรูปแบบแฟรนไชส์ซึ่งปัจจุบันงบลงทุนร้านแฟรนไชส์กาแฟพันธุ์ไทยต่อสาขาเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 1.5 ถึง 2 ล้านบาท รวมถึงต่อยอดธุรกิจให้กับเจ้าของแฟรนไชส์รายเดิมที่ต้องการขยายสาขาเพิ่มเติม โดยคาดว่าภายใต้ความร่วมมือในครั้งนี้จะสามารถช่วยผู้ประกอบการ SME สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้กว่า 2,000 ราย ก่อให้เกิดสินเชื่อในระบบไม่น้อยกว่า 4,000 ล้านบาท และยังเป็นการรักษาการจ้างงานกว่า 8,000 ตำแหน่ง เพื่อสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน สำหรับกาแฟพันธุ์ไทยเป็นหนึ่งในธุรกิจนอนออยล์ภายใต้การบริหารงานของบริษัท พีทีจี เอ็นเนอยี จำกัดมหาชน หรือ PTG ผู้ให้บริการสถานีน้ำมัน PT ที่มีจำนวนสาขากว่า 2,200 สาขาทั่วประเทศ ซึ่งปี 2567 บริษัทมีเป้าหมายขยายสาขาร้านกาแฟพันธุ์ไทยเพิ่มอีก 400 สาขา และภายในสิ้นปีนี้คาดว่าจะมีจำนวนทั้งสิ้น 1,282 สาขา โดยตั้งเป้าในปี 2570 จะมีสาขากว่า 5,000 สาขาทั่วประเทศ